เป็นแบบร้องเพลงใช่ไหมครับเป็นร้องเพลงถวายครูนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนค่ำเราก็จะมีลิเกคอนเสิร์ตนะครับแต่เรารู้สึกว่าการที่เราได้จัดงานไหว้ครูมาเดี๋ยวหันหน้าไปทางนี้ดีกว่าเราร้องให้ครู นะครับก็คือร้องให้ครูบาอาจารย์ซึ่งแขนงอีสาน ใต้ภาคกลางเหนือเราล้วนมีครูบาอาจารย์แตกต่างกันแต่ยึดเหนี่ยวก็คือพ่อแก่ศิลปะวัฒนธรรม เดี๋ยวก็ขอร้องเพลงถวายครูนะครับเป็นเพลง ได้เลยครับร้องไปเลยครับเสียงไม่มีเป็นไรเช้าๆนะครับ พระ โอเค มา สดๆไปกับปีพาดเลยนะครับ คีย์ปกติเลยจ้ะ
คีย์ไหนคีย์ปกติ
ได้จ้ะ เพลงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเพลงคู่ ที่ร้องให้กับครูบาอาจารย์นะครับเรราวตะใช่ไหมจ๊ะ ใช่เนาะโอเคครับ สดๆไปกับพิพาทเลย อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละน้อง คันน้องบ่ฮัก ของบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเอาแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
ขันว่าเอาจังสัน ก็ให้ยืนยัน นี่บ่น้องนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
เฮ้ยกะอายคนนอกให้สิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หากับเจ้าบ่อยากความตาย
แม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะหักหลายยอมตายน้ำพี่
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดี สันเว้าจากใจ
อย่างนะ ว่าชัดเว้าไหม เรวัดหักไผ่เว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ อาย มางานไหว้ครู ปีนี้ชอบใจ
จะต่อยังไงเนี่ย โจทย์ยากมาก
ก็มีครูอาจารย์ด้วยนะตั้งใจฟังเด้อ อายหักผู้สาวชื่อแพรวพราวคนดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวแพรวพราวแสงทองชื่อซันวงศธร
คนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็โอ๊ยมาร้องครูบาอาจารย์อะไร โอเคครับสาธุครับก็ขอให้ครูบาอาจารย์ได้รับรู้นะครับผิดพลาดของท่านไปครับ ผมต้องเต้นมาใช่ไหมครับ โอ้
ได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยว ครับ ครับเชิญครับเชิญครับมอบรางวัลครับ ตกใจนึกว่าเบนซ์จะ ไอ้นี่รักษาผลประโยชน์ เดี๋ยวสังเกตดูให้ดีนะว่าเต้นม้ามันจะออกเป็นจังหวะอะไรนะครับ กล้วยออกเป็นจังหวะหมอลำในปีนี้ รู้สึกเกือบ2 เดือนไม่ได้เต้นม้าเล่นลิเกเลย เดี๋ยววิพาทเดี๋ยวพอตีออกตะลุงเสร็จออกหมอลำด้วยนะ จะดูมันเต้นยังไง ตอนนี้ม้ากำลังเต้นสังเกตข้อเท้าม้าให้ดี ข้อเริ่มไม่ดีแล้ว ดูตรงข้อเท้าเลขอะไรดูเรา เดี๋ยวถ้าเต้นไม่ดีให้เดี่ยวเดชาธรมาเต้น ขอบคุณพี่เฉลิมพลนะครับ ซึ่งประสานงานมา จากจังหวัดโคราชนะครับติดต่องานวันที่7 พฤษภานะครับ พี่เฉลิมพล อ้าวมันทำได้ซะด้วยนะอ้าว แม่ นี่นะ ท่านพ่อจะบอกให้ถ้าครบสูตรสักนิดนะเมื่อกี้ทิ้งหมาทิ้งทวนแล้วฟ้อนนะจบเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร เอารับรางวัลก่อนครับรับรางวัลจากป้าจุกนะครับรับรางวัลจากป้าจุกครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ทุกคน <laughs> ก็ได้ถวายครูเรียบร้อยขอมอบหน้าที่กับอาจารย์เลยครับ
ครับช่วงนี้เดี๋ยวเรา ทำการลาคืนเครื่องสักการะ ที่เราได้นอบน้อมถวายกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและหลังจากที่เรา ทำการลาคืนเครื่องสักการะเดี๋ยวเราจะได้ นะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เมตตาทำการ ครอบเศียรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวผมลืมไป ก็พอดีน้องซันนะครับพร้อมด้วยทีมงานของคุณแพรวพราวแล้วก็ FC ของน้องซันทุกคนนะครับ มีวัตถุประสงค์ที่ จะมอบ ให้กับ มอบทุนให้กับโรงเรียนอนุบาลสันนะครับอนุบาลสันซึ่งเป็นโรงเรียน ของน้องซันตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนประถมชั้นประถมนะครับ ตั้งแต่ป.3 นะครับ เกือบไม่จบอ่ะเกือบไม่จบ นะครับ ต้องให้คนอื่นดูแลจะเป็นข่าวไงเรียนก็ให้คนอื่นดูแลตลอดนะครับ ไหนๆก็เราก็อธิบายไหนๆก็พูดเลยนะไม่ได้ประจานหรอก ก็ให้คนอื่นเขาดูแลสมัยเด็กๆต้องมีเด็กถือกระเป๋าตามตูด ผมก็ต้องจอดรถคันหนึ่งไปนั่งดูลูกหน้าโรงเรียน นะครับไปนั่ง อยู่ในโรงเรียนบ่ายสองพอเห็นเพื่อนถือกระเป๋าให้ผมชี้เงี้ย ครับเขาต้องมีเบสตั้งแต่เด็กแล้วมีเบสจนติดพ่อไม่ใช่เหรอ ขอเชิญท่านรอง ไม่เป็นไรเขาจะได้ไปแฝงอีกไง เดี๋ยวขออนุญาตท่านรองครับ
ครับก็สวัสดีนะครับน้องซันนะครับแล้วก็ ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึง หลวงพ่อนะครับ ผมนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสรรบุรีนะครับก็เพิ่งมาบรรจุใหม่อยู่ได้ประมาณ1 ปีแล้วครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึก ดีมากเลยครับที่ได้มีโอกาสวันนี้ครับได้มาร่วมพิธีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มานะครับก็มากับคุณครูดำเนินนะครับก็เป็นคุณครูน้องซันมานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ คิดถึงน้องๆนะครับก็ได้มอบทุนนะครับให้กับน้องๆในวันเด็กหรือว่า ก็จัดกิจกรรมทั่วไปของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งน้องซันทีมงานแล้วก็ครอบครัวมากๆครับก็ขอให้น้องซันเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ มีแฟนคลับแฟนเพลงเยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นของนางเอกด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามัน เป็นร่วมกันทำบุญนะครับร่วมทำบุญให้กับ ถือว่าเป็นวันเด็กให้กับน้องๆด้วยนะครับก็นี่ครับมอบเลย